สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มที่หนึ่งนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องมารยาทและบุคลิกที่ดีของชาวสวนดุสิตที่ใครๆก็สามารถทำได้ค่ะ อย่างแรกนะคะ คือมารยาทในการไหว้ค่ะ การไหว้ระดับที่หนึ่งคือการไหว้พระค่ะ ให้ค้อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมประนมมือขึ้น ให้หัวแม่มือจรดปลายจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วแนบหน้าผากค่ะ การไหว้ระดับที่สองนะคะ เป็นการไหว้ผู้มีพระคุณและอาวุโส ให้ค้อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมประนมมือขึ้น ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้วค่ะ และการไหว้ระดับที่สามนะคะ จะเป็นการไหว้บุคคลทั่วไป ผู้มีอาวุโสเล็กน้อย หรือผู้เสมอกันค่ะ ให้ประนมมือแล้วยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วแนบปลายจมูกค่ะ อย่างที่สองนะคะ คือมารยาทในการพูดค่ะ หนึ่ง ต้องรู้จักกล่าวคำทักทาย เมื่อมีผู้แนะนำให้ขึ้นไปพูดนะคะ ควรลุกอย่างกระฉับกระเฉงแต่ว่าเรียบร้อยค่ะ สอง ต้องเป็นผู้ฟังที่ดี ผู้พูดที่ดีต้องเป็นคู่สนทนาที่ดี ให้เกียรติและรับฟังผู้อื่นด้วย สาม ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์และน้ำเสียงค่ะ เมื่อมีผู้ฟังบางคนโห่ร้องหรือล้อเลียนระหว่างพูด อาจทำให้อารมณ์เสียได้ ผู้พูดจึงต้องใจเย็นและก็ควบคุมสตินะคะ สี่ ต้องไม่พูดจาดูถูกหรือข่มขู่ผู้ฟังค่ะ เมื่อต้องพูดต่อหน้าที่ประชุม ไม่ควรพูดอวดตนหรือว่าอวดภูมินะคะ รวมไปถึง การใช้กิริยาเชิงดูถูกก้าวร้าวหรือข่มขู่ผู้ฟังแต่อย่างใดค่ะ นอกจากเราชาวสวนดุสิตจะต้องมีมารยาทในการพูดแล้วนะคะ ยังต้องมีมารยาทในการฟังที่ดีอีกด้วยนะคะ หนึ่ง ฟังด้วยความสงบ สอง ฟังด้วยความตั้งใจ สาม ปรบมือเมื่อชอบใจ สี่ มองหน้าผู้พูด ห้า เมื่อมีข้อสงสัยควรถาม เมื่อผู้พูดเปิดโอกาสให้ถาม ไม่ควรถามแทรกในขณะที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่นะคะ หก ไม่ส่งเสียงรบกวนผู้อื่น เจ็ด ไม่ควรแสดงท่าทางไม่พอใจเมื่อไม่ชอบใจ แปด ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบ เก้า ไม่ควรแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม เช่น โห่ร้อง สิบ ไม่ควรเดินเข้าเดินออกขณะที่ผู้พูดกำลังพูด หากมีความจำเป็นควรทำความเคารพก่อนนะคะ